ลัคนาราศีเมถุนกันค่ะ
ค่ะ ดาวประจำของราศีเมถุนคือดาวพุธ เพราะฉะนั้นเขาจะเป็นคนที่เอ่อถือว่ามีเสน่ห์ มีความคิดสร้างสรรค์ หาเขาเรียกว่ามีมีการแบบหาลู่ทางในชีวิต ทำนู่นทำนี่ทำนั่น คือเป็นคนที่คิดวางแผนอะไรของชีวิตได้แบบเพื่อความคุ้มค่าของตัวเองได้ดี
อืม
ทีนี้พอดาวพฤหัสเข้ามาทับในราศีเมถุนเนี้ย มันเลยทำให้บางทีเขาไม่สามารถแสดงออกในสิ่งที่เขาคิดได้อย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีความกลัวว่าสิ่งที่คิดสิ่งที่พูดมันจะผิด มันจะถูกมองไม่ดี กลายเป็นความกดดันตัวเอง อืมแล้วก็มันเลยบางครั้งอยากจะตัดสินใจทำอะไรมันก็ลังเลเกิดความประหม่า
อืม อืม
เออ จากที่เคยมั่นใจในตัวเอง ว่าเราเป็นคนที่ทำอย่างนั้นอย่างนี้แบบทำไปเลย แต่พอดาวนี้เข้ามามันก็เลยอาจจะทำให้รู้สึกประหม่านิดนึงค่ะ
อืม
หรือว่าเรียกว่าขัดแย้งในตัวเองก็ได้
อืม
เออ แต่ว่าในในแง่ดีเนี้ย ดาวเนี้ย ถ้าถ้าอยู่ในของคนลัคนาราศีเมถุนนะคะ เขาจะอยู่ในภพปัตตนิของคนเมถุน อยู่ในภพของกัมมะของคนเมถุน เพราะฉะนั้นน่ะ เขาจะขาดความมั่นใจในตัวเอง สิ่งที่ต้องระวังมากที่สุดก็คือเรื่องความสัมพันธ์ของความรัก เมื่อไหร่ที่ต้องจำไว้ว่าถ้าเรามีแฟนของเราที่อยู่ในลัคนาเมถุน ต้องระมัดระวังเกี่ยวเรื่องคำพูดให้มาก มันจะทำให้เขาคิดมาก มันจะทำให้เขาคิดเยอะ บางทีแบบทำให้เขารู้สึกแบบประหม่าไปเลย หรือเวลาคนลัคนาเมถุนไปปรึกษาปัญหากับแฟน
อืม
แฟนต้องจำไว้เสมอว่าต้องคิด ต้องคิดเยอะๆ
คิดก่อนพูด
ใช่
อืม
เพราะมันจะมีความกดดันค่อนข้างสูง แล้วพอในตำแหน่งของกัมมะหน้าที่การงานของเขาเนี่ย เขาอาจจะคล้ายๆกับลัคนาพฤษภตรงที่ว่าถูกตำหนิก็ได้ รู้สึกว่าหวาดกลัวว่าทำสิ่งนี้ไปหัวหน้าจะคิดยังไง คือมามีความคิดมากมากขึ้นน่ะ
อืม อืม
จากเมื่อก่อนที่แบบคิดแล้วอาจจะทำเลย อาจจะลองเลยไปเลยอย่างเงี้ย มันประหม่า
อืม อืม
อืม
แล้วส่งผลนานไหมคะ
จริงๆประมาณจนถึงช่วงเดือนพฤษปลายเดือนสิ้นเดือนพฤษภาคม
อืม ก็คือช่วงครึ่งปีแรกนี่แหละ
หรืออาจจะ ใช่ หรืออาจจะแบบไกลๆไปจนถึงครึ่งเดือนแรกของมิถุนา
อืม
คืออิทธิพลของดาวเนี่ย เวลาที่เขาบอกว่าวันที่เท่าไหร่เท่าไหร่ดาวย้ายอย่างเงี้ย มันอาจจะไม่เป๊ะตามนั้นหรอก ทีนี้มันก็ขึ้นอยู่กับบุญกรรมวาสนาของแต่ละคน
อืม
เออ ก็ประมาณนี้
คร่าวๆนะคะทุกคน
ใช่คร่าว
แล้วในส่วนของครึ่งปีหลังของลัคนานี้ล่ะคะ
ๆ ใช่ ทีนี้ในครึ่งปีหลัง ดาวดวงนี้จะย้ายเข้าไปสถิตอยู่ในภพของกระดุมพระ
อืม
คนสำหรับคนลัคนาเมถุนนะคะ เป็นเรื่องที่ดี แต่ถ้าสมมติว่าเราอยากจะขยับขยาย
อืม
ในเรื่องของหน้าที่การงานในช่วงครึ่งปีหลัง แล้วอยากจะหวังให้มีรายได้ที่เพิ่มมากขึ้น มันอาจจะไม่ได้สูงมาก โอกาสงานถือว่าไม่แย่ ถือว่าดี แต่เงินที่หวังไว้ว่าจะให้ขยับขึ้นเท่าไหร่เท่าไหร่อาจจะไม่เป็นอย่างนั้น
อืมแต่ก็ยังได้แค่ได้ถือว่าได้นิดนึงนิดนิดหน่อยหน่อยๆ
ใช่ ใช่
อืม
อืม
ก็ยังโอเคนะคะ
อืม เพราะว่าอย่าง อย่าง อย่างที่บอกว่าในเมื่อดาวดวงนี้ให้ผลแก่ดวงชะตาของคนลัคนาเมถุนในเรื่องคู่ครอง ในเรื่องของอำนาจบารมี ในเรื่องของหน้าที่การงาน เพราะฉะนั้นสิ่งที่โดดเด่นในครึ่งปีแรก
อืม
สำหรับดาวพฤหัสของเขาเนี่ย มันจะเป็นในเรื่องนี้
อืม
อืม มันอาจจะรู้สึกอึดอัด
อืม
หรือรู้สึกประหม่าจนรู้สึกว่าเราสมควรอยู่ตรงนี้ไหม แล้วอาจจะเกิดความคิดอยากจะขยับขยายไปที่อื่นอะไรอย่างเงี้ย
อืม
หาที่ที่เหมาะสมแก่ตัวเอง แต่ มันก็อาจจะดีขึ้นในระดับหนึ่ง
นิดหน่อย อืม
อืม
เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งท้อนะคะคนราศีเมถุนเรายังเหลือดาวอีกสองดวงเดี๋ยวค่อยไป recheck กัน่
ใช
ว่าในอีกสองดวงเนี่ยจะส่งผลยังไงกับชีวิตเพิ่มมากขึ้น
ใช่ อืม
บ้างนะคะอย่าเพิ่งกังวลไปค่ะยังไงก็ฝากติดตามชีเปิดชีเห็นชีเล่าด้วยนะคะในทุกช่องทางแพลตฟอร์มของออนไลน์เลยแล้วก็ติดต่อดูดวงได้ที่
ใช่
Facebook คุณเป็นเอกอรัญญาปานเลยค่ะ search ใน Facebook ได้เลยนะ